ที่สถานีรถไฟรังสิตจังหวัดปทุมธานี นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ร่วมส่งผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลับภูมิลำเนา และให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ ขณะนี้มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเป็นจำนวนมากกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมมือกับกระทรวงคมนาคม การรถไฟแห่งประเทศไทย และสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ และสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ส่งผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในกรุงเทพและปริมณฑล กลุ่มที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อย กลุ่มสีเขียว มีผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือจากชุดตรวจ Antigen Test Kit มีความประสงค์กลับไปรักษาที่ภูมิลำเนาโดยได้มีการประสานงานระหว่างสปสช.และจังหวัดปลายทางแล้ว นำส่งให้ถึงมือแพทย์ และนำเข้าระบบการรักษาอย่างเหมาะสม เดินทางด้วยขบวนรถไฟพิเศษที่มีระบบการป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ ตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขทุกขั้นตอนตลอดการเดินทาง เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของแพทย์พยาบาลในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล และผู้ติดเชื้อได้กลับไปรักษาใกล้บ้าน สำหรับรถไฟขบวนพิเศษโควิด สิบเก้า ในวันนี้ออกเดินทางจากสถานีรถไฟรังสิตเพื่อส่งผู้ติดเชื้อกลุ่มสีเขียวจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า รายไปยัง เจ็ด จังหวัด ได้แก่ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ยโสธร ศรีสะเกษ สุรินทร์ อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี มีการปรับสภาพภายในตู้โดยสารเพื่อรองรับการเดินทางประกอบด้วย อุปกรณ์ทางการแพทย์ อาทิเครื่องออกซิเจน ยา เวชภัณฑ์ อุปกรณ์อำนวยความสะดวก ห้องน้ำ เครื่องปรับอากาศ อาหาร พร้อมทีมบุคลากรแพทย์พยาบาล นักปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ประสานงานรวม สิบ คน ให้การดูแลผู้ป่วยตลอดการเดินทาง เมื่อถึงปลายทางแต่ละจังหวัดจะมีทีมสาธารณสุขในพื้นที่รับส่งต่อเพื่อนำผู้ป่วยเข้าสู่การรักษา พร้อมทำความสะอาดตู้โดยสารเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจ ทุกขั้นตอนตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข